ลู่เลยขึ้นไปเลยแล้วก็ยืนเข้าแถวรวดเร็วค่ะรวดเร็วทำเวลามันจะหมดเวลาแล้วนะคะ ยืนอยู่ก่อนเลยนะคะคอยลุ้นนะคะ นักเรียนเป็นคนดีคนเก่งคนกล้าแสดงออกนะคะ มีความมั่นใจหมดยังคะหมดยังขยับมาอีกขยับตรงกลางขยับมาขยับมา4/1ยกมือค่ะ 4/2 /3 /4 /5 ต้องขึ้นมาให้หมดเลยนะคะ /6 /7 /8 นะคะ พร้อมแล้วนะคะในโอกาสนี้นะคะขอกราบเรียนเชิญท่านรองเดชานะคะ จันอาภาสนะคะท่านรองผู้อำนวยการฝ่ายกิจการ นักเรียนและความปลอดภัยนะคะได้มอบสายสะพายนะคะ Mr. and Miss and Miss to be number one นะคะของโรงเรียนโนนสูงศรีธานีนะคะ กล้องเตรียมพร้อมยังคะ ถ่ายภาพเก็บภาพให้ด้วยนะคะ โอเคมาแล้ว เตรียมนะคะเตรียม ใจตุ้มๆต่อมๆนะคะผลมาแล้วนะคะ จะได้ มิสหนึ่งท่านนะคะและมิสเตอร์หนึ่งท่านนะคะเพื่อที่จะทำกิจกรรมในโรงเรียนนะคะเป็นที่หนึ่งได้โดยไม่พึ่งพายาเสพติดนะคะประกาศผลเลยนะคะ มิสก่อนนะคะ Miss to be number one โรงเรียนโนนสูงศรีธานีนะคะ2557 ได้แก่ นางสาวกัญญารัตน์ผันเขียวนะคะนักเรียนชั้นม .4/8 ค่ะ ยืนข้างหน้าเลยนะคะ ยืนก่อนอย่าเพิ่งค่ะ เชิญท่านรองคะเชิญมอบสายสะพายเลยค่ะสะพายทางด้านขวานะคะ นักเรียนก็จะได้ทำกิจกรรมในโรงเรียนนะคะทุกอย่างเลยนะคะคุ้มค่ามากนะคะใช้คุ้มค่ามากนะคะ ทุกอย่างเลยแขกไปใครมาอะไรเราจะต้องต้อนรับนะคะขยับอีกนิดนึงตรงกลางนะคะ ขยับอีกค่ะตรงกลางเลยค่ะตรงกลาง สำหรับ Mr. To be Number One ประจำปี 2557 ในปีนี้นะคะได้แก่ นายพงศกรจากทุ่งวังนักเรียนชั้นม .4/8 ค่ะ โดยคณะกรรมการเรานะคะ ยืนดีๆค่ะยืนดีๆถ่ายรูปถ่ายภาพถ่ายภาพ นะคะ นะคะ เราได้แล้วนะคะในโอกาสนี้ขอขอบพระคุณ ขอให้นักเรียนทุกคนปรบมือให้กับ Miss และ Mister To be Number One ของโรงเรียนเรานะคะขอกราบเรียนเชิญท่านรอง ผู้อำนวยการพูดกล่าวสักนิด กล่าว
ครับ ก็ ดีใจกับมิสเตอร์กับ Miss To be number one นะครับ ต่อไปเราก็จะมีตัวแทนที่เป็นสัญลักษณ์นะครับ อันนี้ถือว่าเป็นอย่างเป็นทางการนะครับเดี๋ยวก็จะมีบทบาทหน้าที่ให้รับผิดชอบนะครับ ตอนนี้ได้แล้วก็เหมาะสมดีนะครับครูนั่งดูอยู่เมื่อครู่นี้ กรรมการนักเรียนไป ตามตัวนะครับที่ห้องเดินมาเห็นยืนอยู่ตรงนี้ก็เลยลองทักดูเล่นๆว่าสองคนนี้น่าจะได้ตอบคำถามก็ดีนะครับ แล้วก็ความสามารถก็โอเคบุคลิกภาพก็ใช้ได้ก็เหมาะสมนะครับพวกเราปรบมือให้เขาอีกครั้งหนึ่งครับ
ในการนี้ขอขอบพระคุณท่านรองผู้อำนวยการนะคะ ขอบคุณนักเรียนอีกครั้งนะคะที่ให้ความร่วมมือกับการประกวด Mr. และ and Miss to be Number One ในวันนี้นะคะขอบใจมากจากเอาเชิญค่ะพักผ่อน เดี๋ยวเราค่อยคุยกันนะคะวันจันทร์นะคะ